สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยชาวสวนค่ะทุกคน <laughs> วันนี้สีหมอกค่ะทุกคนค่ะ เพศบวมมากเลยค่ะ แล้วก็ท้องรู้สึกว่าจะเริ่มต่ำลงแล้วนะคะ วันนี้ไม่ค่อยเดินสักเท่าไหร่ค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะคลอดภายใน 2-3 วันนี้หรือเปล่านะคะนี่ค่ะ เพศเขาบวมแบบบวมเหมือนตูดเขาก็บวมด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือนมแบบแดงแดงจริงๆแล้วแบบเห็นได้ชัดมากเลยค่ะ เหมือนท้องเขาจะต่ำลงต่ำลงแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย เห็นชัดมากเลยค่ะ นมของเขาอะ สาวผู้ไทยก็ทั้งอยากจะไปกรีดยางทั้งเป็นห่วงหมูค่ะ ทุกคน รู้จะเอายังไง <laughs> ขอให้อย่าเจ็บท้องหนักตอนกลางคืนเด้อ ให้สาวผู้ไทยมาจากสวนยางก่อนเด้อ กลัวเขาเจ็บท้องค่ะทุกคน เพราะว่าหลังจากที่สังเกตมาหลายวันรู้สึกว่าวันนี้เพศเขาบวมมาก แล้วก็รู้สึกว่าหัวนมเขาแดงนะคะทุกคน มันจะคงจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะสาวผู้ไทยคิดว่าน่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้ค่ะทุกคนค่ะ แบบท้องเขารู้สึกว่าท้องเขาใหญ่มาก แล้วก็เขาจะนอนมากกว่านะคะทุกคนช่วงนี้ก็คือเขาจะกินแล้วเขาก็นอนกินแล้วก็นอนจะไม่ค่อยเดินนะคะ ช่วงนี้ ส่วนเจ้าตัวผู้ก็ขาก็หายแล้วค่ะ <laughs> ก็คือที่สาวผู้ไทยต้องแยกคอกนะเพราะว่าตัวผู้เนี่ยมันจะขึ้นมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะขึ้นค่อมตัวเมียนะคะ แต่ตัวเมียกัดนะคะก็เลยเจ็บขาเนาะท้องก็เริ่มแก่แล้วนะคะ สาวผู้ไทยก็เลยแยกคอกออกค่ะ รอลุ้นทุกวันค่ะทุกคนค่ะ สังเกตทุกวันค่ะ กินยังกินเก่งเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าแค่เปลี่ยนเป็นนอนแล้วก็รู้สึกว่าเพศบวมนมแดงกว่าเดิมค่ะทุกคน รอลุ้นกันค่ะ จะคลอดไวๆนี้หรือเปล่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ